ผมพันตำรวจโทอมฤตแผนแก้วสารวัตรป้องกันปราบปรามปกครองและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนมาเพื่อการทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน
เพชรพรหมสอนรองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาผู้กำลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกภาคิน ณ ระนองรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
พลตำรวจตรีเสกสรร ชูรังสฤษฎิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาประธานในพิธี ตามนโยบายรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม จึงกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม และรณรงค์ป้อง โดยกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในวันนี้ ประกอบกับสถานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ขณะนี้มั่นว่าสามารถควบคุมสถานการณ์การก่อเหตุร้าย ในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ที่สี่สิบสาม สาม กำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่สี่สิบสอง สี่กำลังฝ่ายกำลังเครือข่ายภาคประชาชนศูนย์วิทยุอินทรีย์ รวมกำลังที่มาร่วมปล่อยแถวในวันนี้จำนวนสองและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่และเครือข่ายภาคประชาชน ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม
เทศมนตรีหาดใหญ่ ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสงขลา ผู้เกี่ยวข้องและข้าราชการตำรวจที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดี ในทุกเทศกาล เพราะว่า คงจะไม่ได้กลับไปพบมาเสียสละต้องมาอยู่กับถนนอยู่กับแสงแดดอยู่กับสายฝน จะดำเนินการด้านต่างๆ ก็คงจะไม่ได้ครบถ้วน ไม่มีผลสำเร็จ ช่วยกันไม่ว่าจาก หน่วยปกครองหน่วยท้องถิ่นก็คือความสงบสุขของพี่น้องประชาชน อย่างตามตามที่ชิงทรัพย์ แต่ก็ได้ช่วยกัน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก ชั่วโมงใช่มีเฉพาะเกี่ยวกับทรัพย์อย่างเดียว ก็ตามที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่คือทุกท่าน ประสบผลสำเร็จงดงาม ญาติ ลูกได้มาพบแม่ หลานได้มาพบยาย ก็อยู่ในความภูมิใจของทุกคน ที่ ยอมเหนื่อยยอมเสียสละ ภาคภูมิใจและทำให้ดีที่สุด การปฏิบัติงานทุกอย่างทุกเวลา ท่านจะเป็น ครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ขอให้ ประสานกัน ประสานแจ้ง